สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตลาดข่าวกับแอดมินอีกเช่นเคยค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าเรื่องราวในวันนี้คือเป็นห่วงกันอย่างหนักเลยหาน้องต้นข้าวสุปรียา คือล่าสุดเองนะคะ น้องต้นข้าวสุปรียาสาวน้อยมหัศจรรย์ที่บอกเลยว่าโหมงานอย่างหนักค่ะ จนได้มีการออกมาประกาศพักงานของวันที่ 14 และล่าสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นห่วงอย่างหนักแบบคูณ 10 ขึ้นไปอีกเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ น้องต้นข้าวสุปรียามีการแอดมิดโรงพยาบาลด่วนค่ะ หลังมีการตรวจพบเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ซึ่งทำให้ต้องมีการประกาศออกมาให้ทุกท่านได้ฟังได้ทราบข่าวกันแบบกระทันหัน เรามาดูไทม์ไลน์ของเหตุการณ์นี้กันค่ะทุกคนกับอาการล่าสุดของทางน้องต้นข้าวสุปรียา เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อคืนวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา ในขณะที่น้องต้นข้าวสุปรียาทำการแสดงบนเวที แม้ว่าน้องจะพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แต่แฟนเพลงที่ติดตามดูการแสดงของน้องไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหรือทางไลฟ์สด สามารถสัมผัสได้ถึงความผิดปกติของน้องต้นข้าว โดยบอกว่าน้องนั้นร้องเพลงได้ไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำ มีอาการบ่งบอกถึงความไม่พร้อมในการทำงานอย่างชัดเจนค่ะทุกคน นั่นคืออาการของการเจ็บคออย่างหนัก เสียงก็เริ่มที่จะหายไปเรื่อยๆ ทันทีที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ แฟนคลับแล้วก็ FC ที่รักน้องต้นข้าว ต่างก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยอย่างล้นหลาม แห่ส่งกำลังใจส่งข้อความให้กำลังใจและโพสต์ให้กำลังใจในกลุ่มบ้านฮัก และขอให้น้องพักผ่อนอย่างเต็มที่ เข้าใจดีว่าการเดินสายแสดงทุกวันนั้น มันเป็นงานที่หนักมากๆสำหรับเด็กอายุ 13 ปีนั่นเองนะคะคุณผู้ชม คือในช่วงเช้านะคะ อัปเดตเนาะในช่วงเช้าของวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมา น้องต้นข้าวก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลมีเดียของตน โดยมีการขอยกเลิกงานแสดงแล้วก็ขอโทษไปยังเจ้าภาพค่ะ โดยมีการระบุข้อความอย่างสุภาพและก็ขออภัยต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยมีใจความที่ว่า หนูขออนุญาตเรียนแจ้งพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลง FC ที่รักหนูทุกท่านให้ทราบว่า คิวแสดงในวันที่ 14 เดือน 12 2568 นั่นก็คือคืนนี้ที่วัดอู่ข้าวปทุมธานี ไม่สามารถทำการแสดงได้นะคะ ซึ่งหนูและทีมงานต้องขออภัยกับทางคณะเจ้าภาพ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตลอดจนแฟนคลับ FC ที่รอสนับสนุนณโอกาสนี้ด้วยค่ะ นี่ต้องบอกเลยว่าน้องน่าจะหนักหน่วงพอสมควร แต่ตอนนั้นน้องยังไม่ได้มีการออกมาแจ้งนะคะ ว่าน้องเป็นอะไรยังไง หลังจากที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ FC ยิ่งเป็นห่วงหนักเข้าไปอีก พร้อมทั้งให้กำลังใจและแนะนำให้น้องต้นข้าวเห็นสุขภาพตัวเองมาก่อนการทำงานเสมอ เพราะน้องอายุยังน้อย อายุเพียงแค่ 13 ปี การพักผ่อนให้เต็มที่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนั่นเองนะคะคุณผู้ชม แต่ความกังวลของทางด้านแฟนคลับก็พุ่งสูงไปอีกค่ะ ในเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 14 ที่ผ่านมาก็คือวันเดียวกันเลย น้องต้นข้าวก็ได้มีการออกมาประกาศอัปเดตอาการอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นผลจากการตรวจที่โรงพยาบาล และเป็นผลที่หลายคนคาดไม่ถึง นั่นคือการตรวจพบไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A โอ้โห ทุกคนซึ่งทำให้น้องนั้นนะคะ ต้องมีการแอดมินแบบด่วนจีเลยที่โรงพยาบาล และต้องพักงานยาวๆเลยตามคำสั่งของแพทย์ค่ะ โดยน้องมีการระบุว่า สวัสดี ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A อาการบ่งชี้ ไม่มีไข้ ไม่ไอ และไม่ปวดหัวเลย แค่พบว่ามีเชื้อไวรัสอยู่ในร่างกายค่ะ เบื้องต้นคุณหมอให้หนูแอดมิดดูอาการเป็นระยะเวลา 3 วัน พ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูจะไม่ดื้อปฏิบัติตนตามแพทย์สั่งทุกประการ จะได้หายดีเร็วๆค่ะ ขอบคุณทุกๆคน ความห่วงใยทุกๆกำลังใจที่ส่งให้หนูนะคะ ต้นข้าวสุปรียา ซึ่งโพสต์นี้นะคะ ก็ยิ่งทำให้ FC นั้นเป็นห่วงหนักกว่าเดิมค่ะ เนื่องจากแม้ว่าอาการภายนอกอาจจะไม่รุนแรงนัก ก็คือไม่มีไข้ไม่มีไอไม่ปวดหัวใดๆ แต่การตรวจพบเชื้อไวรัสที่ต้องแอดมิดถึง 3 วันนั้น ก็เป็นสัญญาณว่าสุขภาพของน้องอ่อนแอลงมากจากการทำงานอย่างหนักหน่วงนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ท่ามกลางความห่วงใยแฟนคลับหลายคนนะคะ ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในแบบว่าในวงการเพลงนักร้องลูกทุ่งหลายๆคน หรือแม้แต่ FC เองก็ให้คำแนะนำให้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของน้องต้นข้าวอย่างหนักค่ะ โดยมีข้อความแนะนำว่า แนะนำให้น้องนั้นดื่มน้ำอุ่นแล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องงดน้ำเย็นและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงล้างจมูกน้ำเกลือหลังเสร็จการแสดงทุกครั้งเพื่อการชำระล้างฝุ่นละออง คำแนะนำเรื่องการพักผ่อนค่ะเน้นย้ำให้น้องต้นข้าวนั้นนอนหลับพักผ่อนให้มากๆลดการเล่นโซเชียลให้น้อยลงเพราะสูตรนี้เป็นสิ่งที่นักร้องหมอลำต้องเดินสายทำงานทุกวันเพื่อลดปัญหาต่อมเสียงอักเสบและอาการเบลอหลังจากที่พักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ บางก็บอกว่าเวลาขึ้นคอนเสิร์ตพบปะผู้คนมากมายเมื่อมีการสัมผัสมือ รับมาลัยเงินสดหรือโทรศัพท์จากผู้อื่น ไม่ควรนำมาโดนใบหน้าของตนเอง และควรมีแอลกอฮอล์ฉีดทำความสะอาดมือทันทีหลังจากเลิกงานเสร็จ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนั่นเองนะคะ แฟนคลับท่านหนึ่งก็ฝากข้อคิดดีๆว่า เครื่องจักรเครื่องยนต์ยังมีวันเสียแล้วนี่ร่างกายคนนะ ต่อให้แข็งแรงแค่ไหนก็มีโอกาสป่วยได้ โดยมีการสะสมการอดหลับอดนอน การตากน้ำค้าง และการเจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละจังหวัด ทำให้ร่างกายของน้องนั้นอ่อนแอ และเกิดโอกาสป่วยได้ง่ายมากๆค่ะ จึงขอให้น้องพักผ่อนเยอะๆ เพราะว่าอนาคตยังอีกไกล ไม่ต้องหักโหมงานให้มากนักนะคะคุณผู้ชม นี่คือสิ่งที่ FC นั้นเป็นห่วงน้องต้นข้าวมากๆนะคะ ยังไงก็ถือว่าขอให้น้องหายเร็วๆ เชื่อว่าช่วง 2-3 วันนี้พ่อๆแม่ๆคงจะคิดถึงน้องต้นข้าวมากๆเลยนะคะ คือจากที่แอดมินติดตามมาต้องยอมรับว่าต้นข้าวสุปรียาเนี่ยทำงานหนักมากเลยจริงๆ เพราะว่าด้วยความที่ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักงานมาน้องก็ต้องรับไว้ไม่ว่าจะอะไรใดๆก็แล้วแต่น้องก็ต้องรับงานเรียนหนังสือไปด้วยอีกคือเยอะแยะมากมายเลยจริงๆการหักโหมงานของน้องต้นข้าวสุปรียา คือเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนะคะ เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจโรคที่น้องต้นข้าวเป็นมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวทางแอดมินเนาะก็ได้มีการไปหาแบบว่าความรู้เกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A มานะคะคุณผู้ชม คือลักษณะของโรคเนี่ยมีความแตกต่างจากไข้หวัดธรรมดาค่ะ ซึ่งไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A มักจะมีอาการเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันและรุนแรงกว่าไข้หวัดธรรมดา อาการที่พบบ่อยเลยคือผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะมีอาการไข้สูงเฉียบพลัน หนาวสั่นนะคะ ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อร่างกาย เจ็บคอไอคัดจมูกอ่อนเพลีย ซึ่งกรณีของน้องต้นข้าวนั้นนะคะ ไม่มีไอ ไม่มีไข้และไม่ปวดหัว ถือว่าเป็นอาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางราย โดยเฉพาะผู้ที่พักผ่อนน้อยร่างกายอ่อนแอ หรือคนที่ได้รับวัคซีนมาแล้วนั่นเองค่ะ เชื้อสามารถแพร่กระจายได้ด้วยการไอจามสัมผัสสิ่งของที่มีเชื้อ โดยการที่ผู้ป่วยนะคะสามารถเผยแบบว่าเป็นการแพร่เชื้อได้ตั้งแต่ 1 วันก่อนมีอาการจนถึง 3-7 วันหลังจากเริ่มมีอาการค่ะ โดยเฉพาะในเด็กอาจจะมีการแพร่เชื้อได้นานกว่าผู้ใหญ่นั่นเองค่ะคุณผู้ชม กรณีอาการที่ไม่รุนแรงนะคะ มากกว่า 90% ผู้ป่วยจะมีอาการไม่รุนแรง สามารถหายเองได้ภายใน 5 วันถึง 10 วันหลังการพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้สะอาด ดื่มน้ำอุ่นให้มากๆค่ะ การพบแพทย์นะคะ แพทย์ก็จะมีแบบว่าดูอาการของเราว่ามีไข้สูงอะไรยังไงนะคะ เพื่อที่จะมีการรักษากันต่อไป และคำแนะนำนะคะ ควรที่จะล้างมือแล้วก็เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ โดยเฉพาะน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ ที่ได้มีการสัมผัสกับคนอื่นบ่อยๆ นั่นเอง สุดท้ายนี้นะคะ ทางแอดมินแล้วก็แฟนคลับทุกคนขอส่งกำลังใจให้ทางน้องต้นข้าวสุปรียา หายป่วยเร็วๆ และกลับมาสร้างรอยยิ้มความสุขบนเวที ให้ทุกคนได้ชื่นชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ